สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2566 นี้ค่ะการดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่เป็นครึ่งเดือนหลังนะคะ 16 ถึง 31 พฤษภาคม ปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดนั่นเองค่ะ ดาวการงานเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้เป็นช่วงที่งานยุ่งงานหนักค่ะ เป็นช่วงที่งานค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ใช้ความคิดเยอะ มีเกณฑ์ที่จะต้องจัดการหรือแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความร้อนนะคะ เมื่อโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้ เป็นช่วงที่มีงานเร่ง มีงานด่วน มีงานรีบเข้ามาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นชาวพิจิกคะในระยะนี้ต้องมีสติให้มากนะคะ อย่าพยายามผลีผลาม อย่าทำอะไรหุนหันพลันแล่น เป็นช่วงที่คุณจะต้องรอบคอบ เพราะมันมีโอกาสที่ผิดพลาดได้ง่าย ดาวพระอาทิตย์เล็งไปยังลัคนาราศีเกิดแบบนี้มันมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวัง พอมันร้อนมันจี้ตัวคุณแบบนี้มันก็ทำให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่าง ผิดพลาดได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ในระยะนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างเป็นห่วงคนข้างหลังนะคะคำว่าเป็นห่วงคนข้างหลังก็คือในเรื่องของการงานเนี่ยพอคุณมอบหมายงานอะไรให้ลูกน้องไปทำคุณก็เป็นห่วงเขาอาจจะด้วยความที่กังวลว่าเขาจะทำผิดพลาดหรือเปล่าเขาจะทำได้ดีตามเป้าหมายที่คุณวางไว้หรือเปล่าอันนี้ด้วยหนึ่งประการหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่คุณต้องตั้งใจทำงานเพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่แก่เฒ่าแล้วคุณต้องดูแลเพราะว่ามีลูกที่ยังเล็ก เล็กอยู่ที่คุณต้องดูแลเพราะว่ามีหนี้สินทั้งค่าบ้านค่างวดรถที่คุณต้องดูแลเพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานในระยะนี้เหนื่อยกับการหาเงินนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคะข่าวดีของคุณก็คือแม้ว่าภารกิจจะเยอะขึ้นแม้ว่าความหนักความเหนื่อยจะมากขึ้นแต่คุณจะไม่โดดเดี่ยวค่ะคุณขอความช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวจากคนรักคู่รักหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานเพราะว่าคนรอบข้างตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคอยเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ติดขัดหรือขัดสนในเรื่องของการเงินก็จะมีเพื่อนหรือญาติคอยให้การสนับสนุนค่ะเข้ามาสู่เรื่องการเงินกันเลยค่ะสำหรับชาวพิจิกในระยะนี้มีเกณฑ์หาเงินได้เยอะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณไม่ค่อยได้ใช้เงินค่ะเหมือนกับประมาณว่าหาเงินมาได้ก็จริงนะคะแต่ว่าคนอื่นใช้ซะส่วนใหญ่ค่ะคำว่าคนอื่นใช้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการหาเงินมาได้ก็ลูกก็ต้องจ่ายค่าเทอมลูกหรือว่าคนในบ้านไม่สบายก็ต้องจุนเจือเขาออกค่าใช้จ่ายให้เขาแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรืออีกประการหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่พอคุณหาเงินมาได้จะเก็บจะออมสักหน่อยก็ต้องมีเกณฑ์ลงทุนเพิ่มหรือว่าเอาไปต่อยอดในเรื่องของการงานเพิ่มปรากฏว่าก็ยังไม่ได้สนองความต้องการของตัวเองสักเท่าไหร่เลยเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองสำหรับชาวพิจิกนะคะแต่ข่าวดีนะคะก็คือมีเกณฑ์ได้ของที่ถูกใจมีเกณฑ์ได้ของฝากนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะหาเงินพิเศษได้เสมอนั่นเองค่ะข้อระมัดระวังต้องระมัดระวังคนมาหลอกมาโกงค่ะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะหูตาโตพอมีคนมาพูดถึงเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะคะก็จะทำให้คุณถูกดึงไปหลอกได้ง่ายถูกไปลวงได้ง่ายอันนี้ต้องรอบคอบให้มากนะคะขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการงานสักนิดนึงนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังคนใส่ร้ายป้ายสีค่ะต้องระมัดระวังคนกลั่นแกล้งรังแกค่ะชาวพิจิกนะคะในช่วงนี้ต้องขอพูดอย่างนี้ค่ะว่า มันมีเกณฑ์ที่คุณจะผิดพลาดในเรื่องของตัวเลขผิดพลาดในเรื่องของการงานผิดพลาดในเรื่องของบัญชีผิดพลาดในเรื่องของคำพูดคำจาซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผิดพลาดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามหรืออาจจะนอกเรื่องจากที่สมายยกตัวอย่างมาก็ตามคนจะมาซ้ำเติมมันจะมีคนบางคนนะคะไม่ได้หมายความว่าโอ้โหพอคุณผิดแล้วคนมาคอยซ้ำเติมมันไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นพอคุณผิดปุ๊บคนอาจจะแอบยิ้มอยู่มุมปากว่า จังหวะเนี้ยผิดบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาคอยดูคอยเพ่งเล็งคอยซ้ำเติมคอยเหยียดหรือว่าคืออาจจะมีบางคนที่ไม่เป็นมิตรนะอยู่ในที่ทำงานอันนี้ก็ต้องรอบคอบให้ดีสมัยจึงอยากเตือนว่าชาวพิจิกช่วงนี้ไม่ควรพลาดนะคะทำอะไรให้รอบคอบจะดีที่สุดนะคะกลับมายังเรื่องการเงินขอพูดถึงเมื่อสักครู่นี้พูดถึงในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพเพราะอะไรเพราะดาวพระพุธอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู สองดาวนี้เป็นคู่อริเป็นคู่ศัตรูต่อกัน ก็ให้ระมัดระวังให้ดีใครเอาผลประโยชน์มาบอกคุณมาเล่าให้คุณฟังมาหลอกล่อคุณอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อค่ะ อะไรที่ได้เงินมาง่ายๆ มันมักจะไม่ได้มีอยู่จริง มันมักจะไม่ใช่สิ่งที่สุจริตนั่นเองนะ ขอให้คุณมีสติให้มากนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่ยังโสดอยู่โดดเด่นมากค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนที่คุณถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คนรู้จัก หรือว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนมาเป็นคู่มาเป็นแฟน ส่วนท่านใดที่มีคู่ช่วงนี้คู่เกื้อกูลดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุน support จากคนรักคู่รักหลากหลายวิธีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นชาวพิจิกท่านใดที่มีคู่อยู่นะคะ อาจจะได้คุยกันในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถ หรือวางแผนการมีลูกด้วยนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ